สวัสดีครับ พี่ๆชาว Odin Valhalla Rising ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาฟาร์มหาเพชรกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้ทำได้ทั้งตัวละครที่เป็นตัวหลัก แล้วก็ ID เล็ก ID น้อยที่เอามาเล่นช่วยกัน หรือว่าเอามาเล่นเพื่อส่งเพชรให้กับตัวหลักก็ทำได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่หลาย ๆ ท่านได้ใช้อยู่แล้วโดยปกติเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคนี้กัน ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม
เติมเกม Odin Valhalla Rising ในราคาถูกสุดๆ ได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บแถม point สะสม ลดได้สูงสุด 25%พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำให้เติมมากมาย ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ และก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่นครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม อย่างที่พี่ๆทราบเลยนะครับ ว่าตอนนี้ Odin Valhalla Rising ได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วตอนนี้ปัญหาของพี่ๆก็คือเพชรเกมนี้เติมราคาแพงมากใช่ไหมครับ เพชรมันแพงมากๆ ไม่ว่า 400 เพชรก็ราคาประมาณ100กว่าบาทแล้วใช่ไหมครับ อ่ะเราจะหาเพชรมาใช้งานได้ยังไง ซึ่งวิธีนี้นะครับ สามารถทำได้หลายเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์คนน้อยอย่างเซิร์ฟเวอร์ไกลๆหน่อยนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ ก็อาจจะทำวิธีนี้ได้ยากยิ่งขึ้น เพชรจะยิ่งหายากขึ้น เพชรพวกนี้ได้จากการที่ ผู้เล่นอื่นมาซื้อของของเรานะครับ ซึ่งยิ่งเราเล่นเซิร์ฟเวอร์คนเยอะก็จะยิ่งหาเพชรได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับของที่ขายดีจะมีตามนี้เลยนะครับผม เราไปที่วัตถุดิบเติบโตก่อนดีกว่าครับ ของที่ขายออกแน่นอนนะครับที่เรียกว่าแทบทุกเซิร์ฟละกัน จะมีหินเจียระไนกับหินอัปเกรดเครื่องประดับนั่นเอง ทำไมหินอัปเกรดเครื่องประดับถึงราคาดีถึงขายได้ครับ เพราะว่าเครื่องประดับนั้นตีแล้วแตกบ่อยมาก เราตีที่บวก1ใช่ไหมครับ บวก2แตกแล้วไอ้ตัวเนี้ย ไม่ค่อยมีแจกฟรีครับ เราจะต้องฟาร์มใน dungeon หาเอาเท่านั้นนะครับ ถัดไปครับหินเจียระไนครับ หินเจียระไนอันนี้เป็นหินเอาไว้ re option ของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประดับหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีราคาที่สูงมากๆ บางเซิร์ฟเวอร์อาจจะแค่ 30-40 แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่วันในเฮม04นะครับ อยู่ที่ราคา 70-80 ซึ่งตัวนี้ก็สามารถซื้อขายได้เช่นกัน ที่เหลือครับไอหินเหลืองตรงนี้ผมแนะนำว่ามันขายยากละกัน แต่ว่าถ้า drop มาก็ขายได้นะครับ แต่ตั้งราคาให้สมเหตุสมผลนิดนึงนะครับ ถัดไปครับวัตถุดิบสร้างนะฮะ พวกอาวุธชุดเกราะพวกนี้ก็จริงๆก็ขายได้แต่ว่ามันฟาร์มยากเนาะผมจะเอาของที่มันฟาร์มได้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเพิ่งเล่น หรือว่าตัวละครที่เล่นมานานแล้วนะครับ ชิ้นส่วนถัดไปครับคือคริสตัลลึกลับนะครับ ที่ขายออกแน่นอน ส่วนคริสตัลปริศนาอันนี้ขายยากมากๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ถัดไปครับของ top chart ครับอีกดรัม อีกดรัมเป็นของที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมแล้วก็กู๊ดเบลไอตัวนี้ drop จาก dungeon เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าเป็น dungeon อะไรนะครับ ถัดไปครับคือกู๊ดเบล drop เหมือนกันครับที่เดียวกันเลยกับอีกดรัมนะครับ กู๊ดเบลบริสุทธิ์ได้จากการเอากู๊ดเบล20 ก้อนนะครับมารวมเป็นก้อนใหญ่ 1 ก้อนนั่นเองนะครับ ถัดไปครับผ้าแห่งอรุณตัวนี้ก็ใช้เยอะนะครับ แต่ว่า ราคามันค่อนข้างสูงและหายากนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่า drop จากไหนบ้างนะครับ ของแต่ละชิ้น ถัดไปครับสำหรับสาย slow life นะครับผมสายที่ฟาร์มเงินชิวๆไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับ นั่นคือแร่ไม้แล้วก็เมล็ดแฟกแต่ว่าเมล็ดแฟกแนะนำว่าไม่ต้องขุดก็ได้นะครับ แต่ถ้าผ่านก็สามารถขุดได้ ไอ้3ตัวนี้เป็นของที่เราสามารถหาได้ตาม map ทั่วไปแค่เดินไปเจอพี่ก็ตัดต้นไม้กดตัว T ตัดได้เลย หรือในโทรศัพท์ก็เก็บได้แต่ค่อนข้างเสียเวลาไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถัดไปหินขัดเงาครับ หินขัดเงาตัวนี้ได้จากการโจมุนกันนะครับ หรือดันลังงูนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะหาอีกวิธีหนึ่งก็คือการตีมอนใน map นะครับ ก็มีโอกาสตกหินขัดเงาเช่นกัน แต่ว่าถ้าย่อยของไม่มีโอกาสนะ มันจะตกไปผูกมัดเสมอนะครับ ถัดไปหินแปรรูปครับ ได้เหมือนกันเลยก็คือตีมอนใน map หรือว่าลง dungeon จอมุนกันนั่นเองนะครับผม ถัดไปครับของที่ขายดีตลอดกาลครับผลึกมานาช่วงต้นเกมจะขายดีมาก หลังจากผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ หินผลึกมานาจะไม่เป็นที่นิยมแล้ว ผมบอกไว้ก่อนใครฟาร์มก่อนรวยก่อนนะครับสำหรับผลึกมานา ในอนาคตผลึกมานาจะเป็นของที่ไม่จำเป็นในการใช้งานนะ เพราะว่า ผลึกมานาเอาไว้สร้างของก็จริงครับ แต่ว่าของชิ้นไหนที่ไม่มีออฟฟื้นฟูมานาจะไม่ใช้ตัวผลึกมานานี้เลยนะครับ เลยแนะนำว่า ของหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นของม่วงของทองนะครับ หรือว่าของฟ้า tier สูงๆ จะไม่มีออฟรีมานานะครับ จะมีแค่ช่วงแรกๆแล้วราคามันก็จะแพงแค่ช่วงแรกเพราะทุกคนต้องการรีมานาเนาะแต่พอไปหลังๆแล้วครับ หินพวกนี้จะราคาต่ำมาก และก็จะเกลื่อนตลาดนะครับ แนะนำว่ารีบฟาร์มมาขายเดี๋ยวหาจากไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปครับ ในส่วนของหนังสือ skill พวกนี้ก็ขายได้แต่ว่าขายยากนิดนึงนะครับ พวกที่อัพ skill เขียว skill ขาวก็ได้นะฮะแล้วแต่อาชีพเลย ถัดไปครับของเชลยนะครับ ของเชลยนั่นคือตาประทับสีทองและตาประทับสีเงินสองชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ไว้แลกเงินนะครับ ส่วนตาประทับสีเงินนะครับ1ชิ้นเอาไปโยนขาย NPC ได้เงิน 6,000 ทองนะครับ ถ้าเป็นอันใหญ่ได้ 60,000 ทองนะครับ 1 อันนี้10 อันเท่ากับอันนี้ 1 อัน ให้เราคิดอย่างนี้ละกันนะ ส่วนวิธีการตั้งราคานะครับ ให้ตั้งตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ อย่างเขาตั้ง 20 พี่ตั้งสัก 30 40 ก็ได้ครับ เดี๋ยวพอมีคนซื้อเขาก็จะลูดขึ้นไปสูงๆเลย เพราะมันใช้เยอะมากๆสำหรับการซื้อทองนะครับ ที่ซื้อ skill ชิ้นหนึ่งอ่ะ มันทีละ 10 20 M นะครับ 60,000 มันไม่พอหรอกครับ ยังไงเราต้องซื้อเยอะมากๆนะฮะ ในการที่เราจะทำ skill แต่ละ skill นั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ ก็อธิบายไปที่เรียบร้อยสำหรับของที่เอาไว้ขายเนาะ ไอ้พวกของทั่วไปพวกนี้ก็จริงๆก็ขายได้แต่ว่ามันขายยากนะ ก็เราแนะนำว่าให้หาเป็นของในดันนะครับ หรือว่าของหา ถัดไปของพวกนี้ที่ผมพูดไปตั้งต้นอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เราที่ผลึกมานาก่อนเลยครับ ผลึกมานาจะอยู่ตาม map เลย ให้เรากดดูที่ map ต่างๆนะครับ แล้วลองเลื่อนดูทางขวานะ เลื่อนดูว่าปุ๊บตรงนี้มีผลึกมานา ผลึกมานามันไม่ได้ drop ตามมอนนะ ให้เราจำไว้ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ monster ทุกตัวในตรงนั้น drop ผลึกมานานะครับ อย่างพื้นที่ในวงกลมตรงนี้จะ drop ผลึกมานา แล้วก็เลยไปหน่อยครับ ขอแค่มันเข้ามาใน map แล้วเขียนว่าพื้นที่รกร้างวัวกระทิงนะครับ monster ใน map ทุกตัวในตรงนั้นจะ drop ผลึกมานาหมดเลย เพราะว่าการ drop ของเกมนี้มันเรียกว่าเป็นโซนละกัน monster ในโซนนั้นนะส่วนใหญ่จะ drop ของเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายเนาะ ถัดไปครับ ของที่เหลือหาจากไหนล่ะ ของที่เหลือนะครับ นั่นก็คือได้จากการลง dungeon นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูรังงูพิษกันก่อนที่ผมถามว่าของในรังงูพิษมันก็แพงแต่ว่ามันค่อนข้างจะลงยากนะครับ เราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง ของรางวัลพื้นฐานนะครับ เมื่อจบ dungeon จะมีโอกาสได้หินขัดเงา หินแปรรูป 2 อันนี้ขายดีมากนะ ผมบอกไว้ก่อน แล้วก็ตาประทับสีเงินตาประทับสีทอง ส่วนที่เหลือครับเป็นของผูกมัดนะ ถ้าได้มาก็เรียกว่าเกลือแหละ ยิ่งได้ยานี่ยิ่งเกลือเลยนะครับ ส่วนคัมภีร์พวกนี้ก็ถือว่าดีเช่นกัน แล้วก็ HP ก็ยังพอใช้ได้เนาะ แต่ทุกคนก็คงอยากได้หินขัดเงากับหินแปรรูปเพื่อมาหา เพชรนั่นเองนะครับ แล้วก็ของรางวัลพิเศษครับ จบดันเราจะได้ 1 ชิ้นนะครับ แต่มันจะสุ่มของในนี้ทั้งหมดนะครับ ของในนี้มีแค่คริสตัลลึกลับกับ เสื้อคลุมพิเศษจอมมุนกันตัวนี้นะที่ขายดีกับผ้าแห่งรุ่งอรุณนะครับ 3 ชิ้นนี้ขายได้หมดเลย ส่วนที่เหลือก็พอขายได้ครับ แต่ราคาค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับ ถัดไปครับ dungeon ชั้นสูง dungeon ชั้นสูงตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อน 1 ID นะครับ จะสร้างได้ทั้งหมด 3 ตัวละครถูกต้องไหมครับ 3 ตัวละครครับ เวลาดันแยกกันหมดเลย ผมแนะนำว่าถ้าพี่เป็นสายฟาร์มตัวยงนะครับ แนะนำไว้สร้าง 3 ตัวละครขึ้นมา ใน ID เดียวกันนะ แล้วพี่เอาทุกตัวมาลงดันพวกนี้ให้หมดนะครับ เท่ากับว่า 1 วันพี่จะต้องลงดันทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะฮะ 6 ชั่วโมงตรงนี้ แล้วก็ดัน 8 ชั่วโมงให้ไปปล่อยตอนนอนครับ ตอนนอนเราจะมีบอท idle 8 ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมให้เรามาปล่อยบอท idle ที่คุกใต้ดิน คุกใต้ดินจะ drop เป็นหินอิกดรัมนะครับ หินกูดเบลนะฮะ ตอนนี้ผมยังไปไม่ถึงเนาะสำหรับตัวละครนี้ อีกตัวละครหนึ่งอยากจะมารีวิวให้ดูอยู่แต่ว่ามันติดคิวนานมากนะครับ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะฮะ ไอ้คุกใต้ดินเนี่ยต้องฟาร์มอยู่แล้ว ได้หิน drop skill หินอิกดรัมหินกูดเบลนะครับผมแล้วก็ประดับต่างๆนะฮะ ถัดไปครับทางเดินคนแคะมีอะไรที่ทีเด็ดบ้าง ทางเดินคนแคะให้เราคิดไว้เลยครับ หินเจียระไนนะครับ แล้วก็ประดับแล้วก็ที่เพิ่มเวลาของการลง dungeon 3ชิ้นนี้ราคาแพงหมดที่เหลือก็พอขายได้ แต่บางเซิร์ฟเวอร์จะขายไม่ออกเลยก็มีนะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันหาได้ตามอีเวนท์ทั่วไปอยู่แล้วเนาะพวกหินอาวุธหินป้องกันนะครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็น dungeon ฟาร์ม EXP แล้วก็ฟาร์มเงินนะครับ ซึ่งไม่ว่าพี่จะลงชั้นไหนของ drop เหมือนเดิมครับ ของที่เราเน้นเลยคือตามทับสีทอง ไอตัวเนี้ยมันเอาไปขายได้ดีมาก แล้วก็ไอนาฬิกาทรายตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีราคาแล้วก็ดีมากๆเช่นกันนะครับ เอาละครับ ก็บอกหมดเปลือกไปที่เรียบร้อยสำหรับของที่ drop แล้วของที่ขายได้มีราคาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการรีวิวชุดฟ้านั่นเองว่าชุดฟ้าตัวไหนอะไปได้ยาวๆเลยครับ ใส่ยาวๆยันเวล50 60 เลยก็ได้ที่จริงนะ แต่ตอนนี้ก็ขอจบ part นี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ part การหาของมาขายนะครับ ว่าอะไรขายดีอะไรขายได้บ้างนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ขายได้นะครับ หรือคนที่เล่นไปนานแล้วอยากจะฟาร์มหาก็หาได้เช่นกัน ส่วนวันนี้นะครับผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ